จากที่เคยมีปัญหาเวลาทำงานมันก็ทำให้รู้สึกว่าทำอะไรได้เร็วขึ้นนะครับเคลียร์ชัดเจน ของ ISOPTIK แว่นที่ได้เนี่ยมันเบาแล้วมันใส่สบายครับก็จะใส่ทุกวันเลยผมเคยมีประสบการณ์คือภาพมันไม่เคลียร์แล้วมันทำให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ แต่ว่าพอใส่แว่นอะไรเรียบร้อยแล้วภาพมันชัดทุกอย่างมันเคลียร์มันกะระยะได้แม่นเพราะฉะนั้นมันสามารถหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุอะไรได้ ผมชื่อเขมชาติ จันทร์สมวงษ์นะครับ ตอนนี้อายุ สี่สิบสี่ ปีครับ เป็นวิศวกรฝ่ายขาย ผมใช้สายตาในเรื่องของการทำงานเอกสารนะครับ การขับรถ แล้วก็ในส่วนของดูพวก nameplate เครื่องจักร มันมองไม่ชัดครับ แล้วมันส่งผลต่อเรื่องของการทำงาน เวลาตัดสินใจทำอะไรเนี่ยมันค่อนข้างจะช้า รู้จักกับ ISOPTIK มาสักระยะหนึ่งแล้ว เออ เฮ้ย เดี๋ยวลอง ลองมาปรึกษาดูก่อน ด้วยลักษณะงานที่ผมทำเนี่ยมันจะพกแว่นหลายอันมันไม่สะดวก ก็เลยต้อง มาทำ progressive ครับ มันช่วยในเรื่องของความสะดวก ไม่ต้องใช้แว่นหลายอัน แล้วก็มันช่วยในเรื่องของความคมชัด นะฮะ จากที่เคยมีปัญหาเวลาทำงาน มันก็ทำให้รู้สึกว่าทำอะไรได้เร็วขึ้นนะครับ เคลียร์ชัดเจน ของ ISOPTIK แว่นที่ได้เนี่ยมันเบา แล้วมันใส่สบายครับ ก็จะใส่ทุกวันเลย แล้วก็ความคมชัดเนี่ยมันโอเค แล้วการปรับตัวเนี่ยใช้เวลาสั้นมาก ผมไม่รู้ว่าคนอื่นเขาคิดไงนะ แต่สำหรับผมผมว่ามันคุ้มอะคือมันไม่ได้แค่ในเรื่องของการทำงานอย่างเดียวนะครับ แต่ว่ามันช่วยในเรื่องของคุณภาพชีวิตโดยรวมนะครับ แว่น เอ่อ progressive เนี่ยมันช่วยเรื่องของความสะดวกมากนะครับ ถ้าคนไม่เคยลองเนี่ยอยากให้มาลองปรึกษาดู ผมเคยมีประสบการณ์คือภาพมันไม่เคลียร์แล้วมันทำให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ แต่ว่าพอใส่แว่นอะไรเรียบร้อยแล้วภาพมันชัด ทุกอย่างมันเคลียร์มันกะระยะได้แม่น เพราะฉะนั้นมันสามารถหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุอะไรได้